โรงเรียนต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะเหมือนกันอย่างหนึ่งครับ กลางวันเสียงดังวุ่นวาย เด็กวิ่งเต็มสนาม แต่พอพระอาทิตย์ตก เงียบแบบ เงียบสนิทจริงๆ เงียบจนได้ยินแม้แต่เสียงรองเท้าแตะ แตะ แตะ จากตึกอีกฟากหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องของครูเวรกลางคืนคนหนึ่งที่ต้องค้างที่โรงเรียน เพราะบ้านอยู่ไกล แล้วคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงคนเดินในตึกพยาบาล ทั้งที่คืนนั้นโรงเรียนไม่ได้มีเด็กป่วยเลยแม้แต่คนเดียว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนักเรียนแล้ว
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอเล็กๆ ในจังหวัดทางอีสาน พื้นที่กว้างแต่ตึกไม่เยอะ แต่ละตึกห่างกันพอสมควร กลางวันจะมีรถขายไอติมวิ่งผ่านหน้าโรงเรียน เด็กป.ต้นจากโรงเรียนข้างๆ ก็ชอบแอบมาซื้อของกิน แต่พอตกเย็นทุกอย่างว่างเปล่า อาคารที่คนไม่ค่อยเข้าเลยก็คือห้องพยาบาล มันเป็นห้องแยกเดี่ยวอยู่ข้างตึกวิทย์ติดสนามหญ้า หน้าห้องมีม้านั่งยาวๆกับต้นพิกุล กลางวันจะหอมๆหน่อย แต่กลางคืนกลิ่นมันจะกลายเป็นอีกแบบ คือหอมแบบเย็นๆ เหมือนอยู่วัด ครูพยาบาลตัวจริง เขาจะมาทำงานเฉพาะช่วงกลางวัน ส่วนกลางคืนถ้ามีเด็กอยู่หอแล้วป่วยจริงๆ ก็จะใช้วิธีโทรตามครูเวรหรือเวรปกครองให้มาดู เพราะงั้น ห้องพยาบาลตอนกลางคืน ไม่ควรมีใครอยู่ คืนที่เกิดเรื่องเป็นคืนวันศุกร์ปลายเทอม เด็กส่วนใหญ่กลับบ้าน หอพักครูก็เหลือไม่กี่คน ครูเวรคืนนั้นชื่อครูเต้ เพิ่งย้ายมาจากจังหวัดอื่น ยังไม่ค่อยรู้ประวัติโรงเรียนเท่าไหร่ ประมาณทุ่มกว่าๆครูเต้เดินตรวจรอบโรงเรียนตามปกติ สนามเงียบ ตึกเรียนปิดไฟ แต่ที่ตึกพยาบาล ไฟตรงหน้าห้องเปิดอยู่ ตอนแรกครูก็คิดว่าเด็กหออาจจะมาปวดหัวปวดท้อง เลยเดินไปดู พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ได้ยินเสียง แตะ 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 เป็นเสียงรองเท้าแตะของเด็กผู้หญิง ชัดมาก ไม่ใช่เสียงรองเท้าหนังของครูแน่ๆ แล้วจังหวะการเดินมันเบาๆ กึ่งลาก กึ่งเดิน เหมือนคนตัวเบาๆ เดินไปมาหน้าตู้ยา ครูเต้เลยตะโกนถาม ใครอยู่ในนั้นลูก เปิดประตูหน่อย เงียบ มีแต่ไฟนีออนในห้องพยาบาลกระพริบวูบเดียว ครูก็เลยลองบิดลูกบิดประตู ประตูไม่ได้ล็อก พอเปิดเข้าไป ในห้องไม่มีใครเลย เตียงคนไข้ปูผ้าสีขาวเรียบเต็ม ตู้ยาปิดสนิท เก้าอี้ตรวจยังวางตรงที่เดิม ทุกอย่างมันเรียบร้อยเกินไปสำหรับห้องที่มีคนเพิ่งเดินอยู่เมื่อกี้ ครูเต้ยืนงงๆแล้วหันไปมองพื้น พื้นเป็นกระเบื้องสีขาว มีรอยเท้าแตะเล็กๆชื้นๆ เหมือนคนเพิ่งอาบน้ำมาเดิน จากตรงประตู ไปหยุดที่หน้าตู้ยา แล้วก็หายไปตรงข้างเตียง ครูมองอยู่นานมาก จนลมจากช่องแอร์เก่าๆมันพัดม่านเตียงไหว ครูก็เลยเผลอพูดออกมาเบาๆ อยู่ห้องนี้เหรอลูก แล้วก็ปิดไฟ เดินออกมา ตอนนั้นยังไม่คิดว่ามีอะไร คิดแค่ว่าอาจมีเด็กคนไหนมาเอายาแล้วรีบกลับหอ แต่คืนนั้นยังไม่จบแค่นั้น
เรื่องนี้ถ้าให้คนเก่าๆในโรงเรียนเล่า เขาจะเริ่มตรงนี้เลย เมื่อประมาณ2 ปีก่อน มีเด็กผู้หญิงม.1 คนหนึ่ง ป่วยเป็นโรคหัวใจ ปกติเขาจะไม่ให้เด็กมาโรงเรียน ถ้าวันนั้นมีอาการ แต่วันนั้นน้องอยากมาซ้อมกีฬาสี ก็เลยดื้อมา พอช่วงบ่ายๆ อากาศร้อนมาก น้องเริ่มหน้ามืด ครูพยาบาลเลยพามานอนที่ห้องพยาบาล ตั้งใจว่าจะรอดูอาการ แล้วให้ผู้ปกครองมารับ แต่ตอนนั้นผู้ปกครองอยู่ไกล โรงพยาบาลก็กว่าจะได้รถ ช่วงที่ทุกอย่างกำลังชุลมุน หัวใจของน้องก็หยุดเต้นเฉยเลย และมันหยุดอยู่บนเตียงในห้องพยาบาลห้องนี้ ครูพยาบาลตอนนั้นร้องไห้หนักมาก เสียใจว่าตัวเองช่วยไม่ทัน หลังจากนั้นก็จะเห็นเขาจุดธูปในห้องพยาบาลตลอด เหมือนบอกเด็กคนนั้นว่า ถ้าอยู่ก็อยู่ดีๆนะลูก ครูขอโทษ แต่คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาสอนทีหลัง ไม่รู้เรื่องนี้เลย รวมถึงครูเต้ที่ได้ยินเสียงรองเท้าแตะคืนนั้น คืนต่อมา ครูเต้ต้องอยู่เวรอีก คราวนี้เขาตั้งใจเลยว่า ถ้าได้ยินอีก จะลองดูให้ชัดๆ เวลาประมาณ2 ทุ่ม ฝนเริ่มตกเบาๆ หลังคาสังกะสีตรงระเบียง เสียงดังแฉะ แฉะ ตอนนั้นครูกำลังจะปิดไฟระเบียง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก แตะ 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 ครูเต้หันไปมองห้องพยาบาลทันที ไฟในห้องเปิด ทันที่เมื่อเย็นปิดแล้ว ครูเดินไปช้าๆ คราวนี้ไม่ได้เรียก แค่ยืนฟังอยู่หน้าห้อง เสียงเหมือนคนตัวเล็กๆ เดินไปที่โต๊ะเขียนเวชระเบียน แล้วลากเก้าอี้เบาๆ มีเสียงเปิดลิ้นชัก แล้วก็เสียงแก้วน้ำเลื่อนไปบนโต๊ะ คือถ้าเป็นตอนกลางวัน นี่คือเสียงของพี่พยาบาลชัดๆ แต่ตอนนี้มันคือ2 ทุ่ม และทั้งโรงเรียนมีแค่ครูเต้ กับรปภ.อีกคนตรงหน้าโรงเรียน ครูเต้ใจเต้นแรง แต่ก็ผลักประตูเข้าไป เงียบกริบ แต่สิ่งที่ต่างจากคืนแรก คือบนโต๊ะ มีแก้วน้ำพลาสติกของโรงเรียนวางอยู่จริงๆ ทั้งที่เมื่อกลางวันไม่มี เหมือนมีใครเข้ามาหยิบของ แล้ววางคืนให้เรียบร้อย แต่มองไม่เห็นตัวคน ครูเต้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เลยไปถามครูอาวุโสในวันถัดไป ครูอาวุโสคนนั้นถอนหายใจ แล้วพูดว่า เฮ้อได้ยินแล้วสินะ ตอนครูพี่อยู่เวรใหม่ๆก็ได้ยิน เด็กคนนั้นเขาเสียในห้องนี้แหละ เขายังคิดว่าตัวเองป่วยอยู่ เลยเดินมาหยิบยาอยู่เรื่อยๆ ศุกร์ไหนโรงเรียนเงียบๆ เขาจะมา
ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ โรงเรียนเริ่มปราบเด็กแอบเข้าพื้นที่ผอ.เลยให้รปภ.ติดกล้องเพิ่มหน้าห้องพยาบาล เพราะตอนกลางคืนไฟมันชอบเปิดเอง คืนวันศุกร์ครูเต้อยู่อีก ครั้งนี้เขาตั้งใจจะดูจากจอมอนิเตอร์เลย เพราะไม่อยากไปเจอเอง ประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง ในจอกล้องวงจรปิดเห็นประตูห้องพยาบาลขยับเอง ช้าๆ แล้วมีเงาเล็กๆ สูงประมาณเด็กม.ต้น สวมชุดพละสีขาวน้ำเงินของโรงเรียนแบบรุ่นเก่า เดินเข้ามาในห้อง เดินตรงไปที่ตู้ยา ก้มหน้าเหมือนมองหาอะไร แล้วก็เดินไปที่เตียง นั่งลงปลายเตียง เหมือนคนเหนื่อย ภาพมันไม่ชัดมากนะครับ มันเบลอๆเหมือนมีหมอกผ่าน แต่เห็นได้ว่ามีคนอยู่ ครูเต้ตกใจมาก เลยวิ่งไปเรียกรปภ.มาดูด้วยกัน พอมาดูย้อนหลังในจอ มันหายไปแล้วรปภ.เลยบอก โรงเรียนเนี่ยเขาอยู่กันมานานแล้วครู ส่วนมากเขาไม่ทำอะไร แค่ให้รู้ว่าเขายังอยู่
หลังจากนั้นห้องพยาบาลก็มีธรรมเนียมแปลกๆขึ้นมา คือทุกวันศุกร์ ถ้าครูพยาบาลว่าง เขาจะวางนมกล่องเล็กๆ หรือขนมปังไว้บนโต๊ะ แล้วพูดเบาๆว่า ของหนูนะลูก บางอาทิตย์ของจะหาย บางอาทิตย์ไม่หาย แต่ที่แน่ๆคือ ไฟห้องพยาบาลยังเปิดเองเป็นบางคืน และทุกคนที่เคยอยู่เวรกลางคืน จะพูดเหมือนกันว่า เวลาประมาณ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่ง จะได้ยินเสียงรองเท้าแตะเล็กๆ เดินจากหน้าตึกวิทย์ ผ่านต้นพิกุล แล้วหยุดอยู่หน้าห้องพยาบาลเสมอ เหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยังคิดว่าตัวเองเรียนอยู่โรงเรียนนี้ ยังป่วยวันศุกร์เหมือนเดิม ยังต้องมาหาครู และยังรอให้มีใครสักคน พูดชื่อเธอ
บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ผี แต่คือการที่เราลืมว่าเคยมีคนตายอยู่ที่นี่ ห้องพยาบาลมันคือที่ที่คนอ่อนแอที่สุดเข้าไปสำหรับบางดวงวิญญาณ เขาเลยอยากกลับไปที่เดิม เพราะที่นั่นคือที่เดียวที่เขามีคนดูแล ถ้าวันไหนคุณต้องอยู่เวรโรงเรียน แล้วได้ยินเสียงรองเท้าแตะเบาๆ อย่าพูดว่า ใครมาวะ ให้พูดว่า มาแล้วเหรอลูก เขาจะได้รู้ว่า เขายังไม่ถูกลืม
เรื่องที่ 2 เสียงที่มาจากห้องเปียโนเก่า โรงเรียนมัธยมในอำเภอเล็กๆ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากป่าชายเลน บรรยากาศตอนฝนตกจะเย็นชื้น เสียงแมลงร้องทั้งคืน ที่มุมหนึ่งของโรงเรียนมีอาคารศิลปะและดนตรี ชั้นล่างเป็นห้องซ้อมวงโยธวาทิต ชั้นบนเป็นห้องดนตรีที่มีเปียโนตัวเก่า ซึ่งไม่มีใครกล้าเล่นหลังจากคืนหนึ่งเมื่อ10 ปีก่อน นักเรียนหลายรุ่นพูดตรงกันว่า ตอนค่ำๆถ้าผ่านตึกนี้จะได้ยินเสียงเปียโนเบาๆดังออกมา ทั้งที่ประตูนั้นล็อกไว้แน่นตลอดเวลา เก่งเป็นนักเรียนม.5 ที่หลงไหลในดนตรี เขาชอบอยู่ซ้อมเปียโนหลังเลิกเรียน เพราะบ้านอยู่ไกล บางวันครูดนตรีไม่อยู่ เขาก็อยู่คนเดียวจนค่ำ ห้องดนตรีเป็นห้องยาวๆ มีหน้าต่างไม้ และเปียโนตัวเก่าตัวใหญ่ เก่งชอบมุมซ้ายสุด มันเงียบ และมองออกไปเห็นต้นโกงกางไกลๆ เย็นวันหนึ่งหลังฝนตก ตอนที่ทุกคนกลับบ้านหมดแล้ว เก่งกำลังเล่นเพลง Canon in D ของพาเชลเบล
จังหวะที่เขาเริ่มเล่น เขาได้ยินเสียงอีกชุดหนึ่งเล่นตามมาหลังมานิดเดียว เหมือนมีใครนั่งเล่นเปียโนอีกตัวอยู่ข้างๆ แต่ในห้องนั้นมีเปียโนแค่ตัวเดียว
เก่งหยุดเล่น เสียงนั้นก็หยุด เขาลองดีดคีย์เดียวอีกครั้ง ติ้ง และจากมุมห้องมีเสียง ติ้ง ตอบกลับมาอีกหนึ่งครั้ง เสียงมันไม่ใช่เสียงสะท้อน แต่มันมาชัดมากจากด้านหลังเปียโน เขาเริ่มรู้สึกขนลุก แต่ด้วยความเป็นคนชอบของแปลกก็เลยลองเล่นต่อ ครั้งนี้เขาเปลี่ยนเป็นเพลง River Flows in You ครึ่งทางของเพลง เสียงนั้นเริ่มตามจังหวะถูกทุกโน้ต เหมือนคนที่เล่นเก่งกว่าเขา เสียงประสานกลายเป็นคู่เปียโนเพราะจนเขาหยุดไม่ได้ จนกระทั่งโน้ตสุดท้ายดังขึ้น แล้วมีเสียงแปะ เหมือนมีใครปิดฝากระโปรงเปียโนอีกตัวแรงๆ ทั้งห้องเงียบสนิท นอกจากเสียงหายใจของเขาเอง วันต่อมาเก่งเล่าเรื่องนี้ให้พี่ในชมรมฟัง พี่คนนั้นนิ่ง และพูดแผ่วๆว่า ห้องนี้ครูพิมพ์เคยอยู่มาก่อน ครูพิมพ์คือ ครูสอนเปียโนหญิงที่เสียชีวิตเมื่อ 10 ปีก่อน ตอนนั้นเธอกำลังสอนเด็กม.ต้นอยู่ดีๆ ไฟฟ้าก็ช็อตที่ตัวเปียโน ทั้งเธอและเด็กอีกคนตายคาที่ โรงเรียนเลยปิดห้องนี้ไปเกือบ1 ปี ก่อนจะเปิดใหม่ตอนซ่อมตึกเสร็จ แต่ไม่มีใครอยากอยู่ถึงค่ำ ครูพิมพ์เป็นคนชอบสอนเพลง Canon in D และ River Flows in You พอดี เพลงเดียวกับที่เก่งเล่น อีกอาทิตย์หนึ่ง เก่งกลับมาซ้อมอีก คราวนี้ฝนตกหนัก ไฟในตึกกระพริบเป็นระยะ เขานั่งเล่นเปียโน พร้อมเปิดเครื่องอัดเสียงไว้ เพราะอยากจับหลักฐานเสียง ตอนแรกเล่นได้ปกติ แต่พอถึงท่อนกลางของเพลง เสียงนั้นกลับมาอีก เสียงของอีกคนเล่นคีย์ต่ำ ประสานไปกับทำนองของเขา ไพเราะกว่าครั้งก่อน แต่เย็นยะเยือกจนหัวใจสั่น เขากลั้นใจเล่นต่อจนจบ ทันทีที่โน้ตสุดท้ายจางลง มีเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู เพี้ยนตรงโน้ตเดียว ลองใหม่สิลูก เขากระโดดหนีออกจากห้อง แต่เมื่อเหลียวกลับไปมองผ่านหน้าต่าง เห็นเงาผู้หญิงในชุดกระโปรงสีครีม ยืนอยู่ข้างเปียโน ยิ้มบางๆ เหมือนกำลังรอเขาลองใหม่
วันรุ่งขึ้น เก่งเอาไฟล์เสียงมาเปิดให้เพื่อนฟัง ตอนแรกเป็นเสียงเล่นเปียโนของเขาปกติ แต่พอถึงช่วงกลางเพลง จะได้ยินเสียงอีกชุดหนึ่ง ดังชัดในคีย์ต่ำ แล้วตอนจบมีเสียงกระซิบใกล้ไมค์ ลองใหม่นะลูก เสียงนั้นเบาแต่ใสและชัดจนเพื่อนขนลุกทั้งห้อง ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ยินเรื่องนี้เลยให้ปิดห้องดนตรีชั่วคราว เอาผ้าใบคลุมเปียโนไว้ ไม่ให้เด็กเข้า หลายเดือนผ่านไป เก่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยดนตรีได้ วันสุดท้ายก่อนลาออกจากโรงเรียน เขาแวะไปห้องดนตรีอีกครั้ง ในมือถือดอกมะลิหนึ่งพวง เขาวางไว้บนเปียโน และพูดเบาๆ ขอบคุณครับ ครู ผมจะเล่นให้ไม่เพี้ยนอีกแล้ว ก่อนออกจากห้อง เสียงลมจากหน้าต่างพัดเข้ามา แล้วแป้นเปียโนกดเองเบาๆ เล่นโน้ตเดียว โน้ตที่เขาเคยเพี้ยนวันนั้น ติ้ง บางเสียงไม่ได้มาจากโลกนี้ แต่มันมาจากความรักในสิ่งเดิมของใครบางคน เสียงเปียโนในห้องเก่าอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว เพราะบางครั้งคนที่รักในเสียงดนตรีมากพอ เขาแค่อยากจะสอนต่อ แม้จะไม่มีร่างให้ยืนอยู่หน้าชั้นเรียนแล้ว
เรื่องที่ 3 หอพักครูหลังเก่า บางที่ไม่ใช่บ้าน แต่เป็นที่ที่ใครบางคนยังไม่ยอมไปไหน โดยเฉพาะถ้าตายโดยไม่มีใครฟังคำอธิบาย กลางฤดูฝนปีนั้น ครูสาว ชื่อครูมิง เพิ่งบรรจุครูผู้ช่วยที่โรงเรียนชนบทแห่งหนึ่ง ในอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล เป็นโรงเรียนเล็กๆ มีครูไม่ถึง10 คน ที่พักมีเพียงหอครูสองหลัง หลังหนึ่งใหม่ อีกหลังเก่า แน่นอนครูใหม่ได้หลังเก่า หอครูหลังนั้นตั้งแยกออกไปติดแนวป่า ไม้เก่าผุผุสีลอกจนเห็นไม้เดิม หน้าห้องครัวมีบ่อน้ำตื้นๆ และต้นมะม่วงใหญ่ ที่เงาทาบหน้าต่างตอนกลางคืน ตอนครูมินย้ายเข้ามา แม่บ้านของโรงเรียนพูดแผ่วๆว่า อยู่หลังนี้อย่าจุดไฟในครัวตอนเที่ยงคืนเด้อ เคยมีคนบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลย คืนแรกของครูมินไม่มีอะไรแปลก แต่พอถึงคืนที่3เธอเริ่มได้กลิ่นควันเบาๆจากในห้องครัว ทั้งที่เตาแก๊สยังปิดสนิท พอเดินไปดู ก็เห็นฝ้าเพดานเปียกน้ำซึมเหมือนมีคนอยู่ข้างบน เธอขึ้นไปดูบนฝ้าใช้บันไดไม้ของโรงเรียน แต่ไม่มีอะไรเลย นอกจากผ้าผืนหนึ่งที่เก่าและขึ้นรา กับเชือกผูกเป็นบ่วง ห้อยอยู่ตรงคาน วันถัดมาครูมินถามครูใหญ่ ครูใหญ่เงียบไปพักใหญ่ ก่อนตอบเบาๆว่า ครูเดือน คนเก่าที่อยู่หอนั้น เขาแขวนคอตายตรงครัว สาเหตุที่ครูเดือนฆ่าตัวตายก็ยังเป็นปริศนา บางคนว่าถูกใส่ร้ายเรื่องเงินหาย บางคนว่าถูกนักเรียนผู้ชายแอบถ่ายรูปในห้องพัก แล้วข่าวลือทำให้เธออายจนไม่อยากอยู่ แต่ที่ทุกคนรู้คือ คืนก่อนที่เธอตาย ได้ยินเสียงร้องไห้จากห้องนั้นทั้งคืน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
คืนต่อมา ครูมินพยายามไม่คิดมาก แต่ตอนประมาณเที่ยงคืน เสียงน้ำหยดดังขึ้นในครัว แปะ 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 เธอลุกไปดู เปิดไฟ เห็นน้ำหยดจากเพดานตรงคานพอดี ตรงที่ครูเดือนเคยแขวนคอ ครูมินรีบถอยหลังแต่ไฟดับวูบ ทั้งห้องมืดสนิท ในความมืดนั้น มีเสียงหายใจเบาๆอยู่หลังเธอ แล้วเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู ช่วยด้วย เสียงนั้นไม่ใช่เสียงร้อง แต่เป็นเสียงของคนขาดอากาศ ขาดใจอยู่ตรงนั้น ครูมินเพ่นออกมานอกห้องทั้งน้ำตา แต่พอหันกลับไปมองทางหน้าต่างครัว เห็นเงาผู้หญิงในชุดครูสีครีม ยืนห้อยคออยู่ตรงคานไม้ เท้าแกว่งช้าๆตามแรงลมฝน หลังเหตุการณ์นั้น ครูมินขอลาหยุด1 วัน และได้คุยกับป้าพร แม่บ้านเก่าที่อยู่กับโรงเรียนนี้มานานกว่า 20 ปี ป้าพรเล่าว่า ตอนนั้นครูเดือนเป็นคนจิตใจดีมาก ชอบทำกับข้าวให้เด็กหอ แต่ถูกครูชายคนหนึ่งกลั่นแกล้ง วันหนึ่งเงินค่าอาหารกลางวันหายจากตู้ คนร้ายเอาซองเงินไปซ่อนไว้ในลิ้นชักครูเดือน แล้วก็ใส่ร้ายว่าเธอขโมยเอง แม้เธอจะร้องไห้อธิบาย แต่ไม่มีใครเชื่อ วันนั้นเธอโดนเรียกไปคุยทั้งวัน แล้วตอนเย็นก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย จนรุ่งเช้า ถึงเจอเธอแขวนคอในห้องครัว หลังงานศพ ครูชายคนนั้นย้ายโรงเรียน แต่ไม่กี่เดือนต่อมา เขาประสบอุบัติเหตุขับรถตกคลอง เสียชีวิตกลางคืนวันพระ คนแก่ในหมู่บ้านพูดตรงกันว่า เห็นครูเดือนนั่งอยู่เบาะหลังรถ ในคืนที่เกิดเหตุ
ผ่านไป3 อาทิตย์ ฝนตกหนักอีกครั้ง ครูมินต้องอยู่คนเดียว เพราะครูอีกคนกลับบ้าน เธอพยายามนั่งดูเอกสารในห้องนอน แต่จู่ๆได้กลิ่นควันแรงมากลอยมาจากครัว เธอรีบเปิดประตู เห็นไฟลุกขึ้นตรงเตาแก๊ส ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้ เธอวิ่งไปเอาน้ำดับ แต่ไฟกลับลุกสูงกว่าเดิม เหมือนมีมือปัดน้ำออกทุกครั้งที่สาดเข้าไป และในควันนั้น เธอเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ในเปลวไฟ หน้าขาวซีด ดวงตากลวง ริมฝีปากแย้มเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ทำไมไม่มีใครฟังฉันเลย ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ครูมินหนีออกมาได้ทัน แต่หอพักครูหลังนั้นถูกเผาวอดทั้งหลัง เช้าวันถัดมา เจ้าหน้าที่มาดับไฟ เห็นเศษไม้ดำๆกับคราบขี้เถ้า แต่สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ใต้ซากห้องครัว คือสร้อยเงินเส้นเล็กที่มีชื่อสลักไว้ว่า เดือน สร้อยเส้นนี้ถูกฝังไปพร้อมร่างครูเดือนเมื่อ10 ปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงกลับมาอยู่ตรงนั้น หรือว่าเธอไม่เคยไปไหนเลยตั้งแต่วันนั้น โรงเรียนเล็กๆกลางอำเภอน้ำยืน ตอนนี้ไม่มีหอพักครูหลังนั้นแล้ว มีแต่ลานหญ้ากับเสาไม้ที่ไหม้ครึ่งต้น แต่ทุกคืนฝนตก ชาวบ้านที่เดินผ่านบอกได้ยินเสียงคนทำกับข้าว เสียงเขียงดังเบาๆ และกลิ่นน้ำพริกใหม่โชยมาในอากาศ บางที ครูเดือนอาจยังอยู่ที่นั่น ไม่ใช่เพื่อหลอกใคร แต่อยากถามคำเดียวว่า ตอนนั้นเชื่อฉันบ้างไหม
จบไป 3 ตอนสำหรับเรื่องเล่าหลอนในโรงเรียนครับ คุณผู้ฟังชอบไหมครับ หากชอบช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อติชมได้ครับ